10 เรื่องจริงของหมอปลายค่ะ จบปริญญาเอกทำงานรับใช้ท่านยมบาล จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหมอปลายพายกระซิบค่ะ หมอดูชื่อดังที่กำลังพูดถึงอย่างมาก เนื่องจากเธอสามารถทำนายดวงชะตาของบ้านเมืองได้อย่างแม่นยำ อาจจะยังไม่รู้จักเธอคนนี้วันนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตาม 10 เรื่องจริง เริ่มกันที่อันดับที่ 1 ชื่อและนามสกุล หลายท่านน่าจะคุ้นชื่อของเธอคนนี้ในชื่อของหมอปลายพรายกระซิบใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วเธอชื่อว่าณวรชา พินิจโภคากร หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อหมอปลายนั่นเองค่ะ อันดับที่ 2 เธอเป็นถึงดีกรีนักเรียนนอก เป็นหมอดูที่ทุกคนได้รู้ประวัติจะต้องอึ้งมากๆ เธอนั้นเรียนจบจากต่างประเทศค่ะ โดยเธอมีการไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนั่นเอง 3. จบปริญญาเอก ก่อนที่เธอจะกลับมายังประเทศไทย ตอนแรกเนี่ยเธอเลือกจะเรียนต่อป.เอกที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่มีเหตุผลทำให้เธอต้องกลับมาเรียนที่เมืองไทย โดยเธอเรียนจบพระพุทธศาสนามหาจุฬาลงกรณ์นั่นเอง 4. เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นในตอน 5 ขวบ เธอเผยว่าคุณแม่ของเธอเล่าว่าเธอเนี่ยเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นตั้งแต่ 5 ขวบ พอเธอโตขึ้นเรื่อยๆ ก็รู้ได้ว่าคนที่เธอเดินเข้าไปมาไม่ใช่คน แต่ว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอแยกไม่ออกเพราะว่าเหมือนคนปกติมากๆ 5. เคยไปเห็นนรกมาแล้วค่ะ มีช่วงหนึ่งในชีวิตของเธอที่เธอได้ไปเห็นนรก ซึ่งเหมือนที่เคยได้ยินมาเลย มีทุกอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นต้นงิ้วกระทะทองแดง แต่เธอเห็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น 6. ทำงานรับใช้ท่านยมบาลค่ะ ในรายการดังอย่างรายการแฉได้ถามเธอว่าเธอทำงานอะไร เธอบอกว่าเธอทำงานรับใช้ท่านยม เพราะท่านยมบอกว่าเธอรู้ผิดรู้ถูก หน้าที่ของเธอคือทำยังไงก็ได้ ให้คนหันมาทำความดี 7. เหตุผลที่เป็นหมอดู โดยเธอบอกว่าคือสิ่งที่ท่านยมสั่งเธอ เพราะว่าเธอนั้นเคยไปทำอย่างอื่นมาแล้วแต่ทำไม่ได้เลย เพราะท่านยมไม่ให้ทำ เธอต้องทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อช่วยเหลือคนมากมาย 8 ดังมาจากการทำนายเรือเซวอลนั่นเองค่ะ และน่าจะจำกันได้ว่าสำหรับในเรื่องของการรบเกาหลีอย่างเรือเซวอลที่พาเด็กๆนั้นไปเที่ยวแล้วเกิดล่มขึ้น กลางคันเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอทำนายว่าจะเกิดเหตุการณ์ทางน้ำที่ทำให้เป็นข่าวใหญ่นั่นก็คือเรือล่ม 9. อยู่ฝั่งประชาธิปไตยค่ะ แน่นอนว่าสาวสวยที่ยึดหลักความถูกต้องเป็นตั้งแบบนี้เนี่ยจะต้องอยู่ทางฝั่งประชาธิปไตยอย่างแน่นอน พร้อมทั้งเธอเองเนี่ยให้กำลังใจเด็กๆที่ออกมาแสดงทั้งสิทธิและหน้าที่ของตัวเองอยู่เสมอ และ 10 คำทำนายล่าสุดของนี้ มีโอกาสทำนายล่าสุดของเธอนั้นเป็นเรื่องราวของนายกคนใหม่ ซึ่งเธอเปิดเผยว่าหากพ้นเดือนมีนาคมปี 2565 ไป ประชาชนสามารถทำสำเร็จ เราจะมีนายกคนใหม่อายุ 50 อัพ มีวิสัยทัศน์ที่ถูกใจประชาชน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากนั่นเองค่ะ